เกิดเดือนไหน แต่รู้ว่า33เหมือนกันคุยกัน
เอาแค่นี้
แค่นี้ เปิด33ปิด33
เอ่อ อันพี่ซีขอเข้าเรื่องนิดนึง
เข้าเรื่องเลยเรื่องไหนดีฮะ
ก็คือภาพที่มันออกมา
ภาพที่มันออกมา
สรุปมันยังไงคะ
ไม่มีอะไรจริงๆภาพผมรู้สึกว่ามันเป็นการ ดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าจริงๆผมก็มีเพื่อนหลายกลุ่มมากครับผมซึ่งภาพอะมุมมองความคิดคนมันก็มีหลายแบบเนาะเราก็เลยอยากจะออกมาพูดให้มันชัดเจนว่ามันคืออะไร
อืม
เราก็จะได้ตรงไปตรงมาชัดเจนครับผมทุกคนจะได้ไม่เข้าใจผิดหรือว่าไปตีโพยตีพายว่าเป็นนู่นเป็นแฟนหรือเปล่าคนคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็พูดตรงๆแล้วก็มีคนแบบส่งมาเยอะมากแล้วก็คนอื่นก็ไปทักเพื่อนผมทักนู่นทักนี่ไปเยอะมากครับผมก็เลยอยากออกมาแบบไลฟ์บอกทุกคนว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะมันคืออย่างนี้นะอะไรเงี้ยใช่
ซึ่งฐานะกับ เพื่อนคนนั้นก็คือ
น้องลีด
อ๋อเป็นน้องที่
ใช่น้องเขาก็มีแฟนแล้วแล้วคุยกันแล้วด้วย
อ่ะแล้วพอแบบมันมีข่าวมีภาพได้คุยกับน้อง
คุยทุกฝ่ายเลยฮะคนลงเขายังงงเลยว่าเป็นผมอะไรเงี้ยเขาก็มาขอโทษด้วยครับผมอะไรเงี้ยใช่
คุยกับแฟน เออ แล้วได้คุยกับแฟนน้องด้วยใช่ไหม
คุยกับน้องแล้วครับผมเหมือนน้องก็คุยกับแฟนอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรเขารู้จักแฟนเขาอยู่แล้วเหมือนกันครับผม
แต่เหมือนแบบว่าพอมันมีข่าวไปมันก็มีคอมเมนต์ต่างๆ
ใช่จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งธรรมเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมากการดูแลกันไม่ว่าเราไปเที่ยวสังสรรค์กันอะไรเงี้ยเราก็มีเพื่อนหลายประเทศอย่างที่คนทุกคนไปอ่ะก็ต้องดูแลกันซึ่งกันและกันมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับผมแล้วก็ เหมือนเราแบบก็ต้องระวังในการแบบระวังตัวให้มากขึ้นนั่นแหละเพราะว่าภาพบางภาพมันอย่างที่บอกเนาะวิดีโอมันถ้าเห็นยาวมันจะเป็นอีกแบบนึงเห็นสั้นมันจะเป็นอีกอารมณ์นึงอะไรเงี้ย
เพราะว่าคนก็จะตัดแค่เป็นแบบภาพนิ่ง
ใช่แต่สุดท้ายเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเรา ก็ห้ามความคิดคนไม่ได้มันก็มีคนที่ชอบเราคนที่ไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยครับผมก็ นั่นแหละฮะก็อยากอย่างที่บอกก็อยากให้แชร์ไลฟ์ผมให้ทุกคนเข้าใจว่าความจริงมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
แต่ว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันก็รุนแรงมาก
อย่างที่บอกเราห้ามอะไรเขาไม่ได้อ่ะ มนุษย์อ่ะ
แต่เห็นมีมาตรการออกมา
นะครับใช่ใช่ก็คุยกับค่ายคุยกับพี่อ๊อฟอยู่เหมือนกันครับผมว่าสมมติว่าถ้ามันแบบเยอะเกินไปหรือว่ามันแบบล้ำเส้นเกินหรือว่าคุณแบบว่ามีการแบบทำเกินเบอร์เงี้ยเราก็มีการคุยครับว่าจะแจ้งความหรือก็จริงๆก็มีแจ้งเป็นบางส่วนแล้วครับ
เห็น จากที่ช่วงที่ผ่านมานี่ก็คือค่อนข้างทำงานหนักมันต้องมาเจอเรื่องหนักๆอีก
ทำงานหนักไหมก็หนักอยู่ฮะซ้อมคอนครับผมถ้าเจอเรื่องหนักหมายถึงว่ามันเหนื่อยกว่าเดิมบั่นทอนไหม
เออใช่เพราะว่าเหนื่อยกายแล้วต้องมาเหนื่อยใจอีก
จริงๆ จริงๆเราก็มนุษย์คนหนึ่งธรรมดาเนาะเราก็ถามว่ามันเจอเรื่องมันก็บั่นทอนมันเหนื่อยอยู่แล้วครับผมแต่เราก็ต้อง โฟกัสให้สุดเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจที่จะพูดอะไรเราก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรสิ่งที่เรารู้สึกผิดอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันแต่คนอื่นที่คลิปที่ออกไปคนอื่นมันตีโพยตีพายได้อันนี้ก็เข้าใจแต่ก็อยากให้ เราก็เลยอยากออกมาแถลงว่าไม่ใช่เชิงแถลงออกมาแบบไลฟ์มาบอก ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันให้ได้มากที่สุดครับ
ได้เคลียร์กับเจ้าของคลิป เพราะเขาอาจจะ
เขาทักมาขอโทษแล้วครับเขาทักมาขอโทษนะ เขาก็ไม่ผิดนะเอาจริงแล้วเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ต
ครับ
เห็นว่าซ้อมหนัก
ก็หนักอยู่สำหรับผม น่าจะใช้ energy เยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเราไม่ได้ถนัดร้องด้วยถนัดเต้นด้วยแต่เราก็จะทำสุดความสามารถในเลเวลในการพัฒนาตัวเองของเรา
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้พิเศษตรงที่ว่าพี่ซีไปทั้งเรียนร้องเรียนเต้นเพิ่มเลย
ครบเลยฮะ
เพราะอะไร
จริง เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราอยากร้องในสไตล์ที่มีความแบบ โน้ตที่มันมี dynamic มากขึ้น มีลูกคอลูกเอื้อน มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ลายเต้นที่มันต้องแบบว่า ชัดขึ้นหรือเก็บท่ามากขึ้นหรืออะไรเงี้ยพวกนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมให้มากที่สุดนะครับผม
ก็คือจะเรียนจนหยดสุดท้ายจนถึงเลยไม่หรอ
ใช่เลือดหยดสุดท้ายเลยครับ
จริงเหรอ
เรียนมันต้องเรียนฮะแต่เราก็รู้สึกนะว่าร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่า คือผมอะไม่เคยซ้อมเต้นทุกวัน แล้วก็มันล้มลุกคลุกคลานมันมีหลายท่าท่าที่เราไม่เคยเต้นมาก่อนมันเยอะ แล้วเราเต้นทุกวันอะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าแต่เรา cool down ทุกวันนะเขาบอกว่าเวลาก่อนเต้นเราก็ต้องแบบ warm พอเต้นเสร็จเราก็ต้อง cool down ไม่งั้นกล้ามเนื้อจะอักเสบอย่างเงี้ยก็พยายาม cool down ทุกวันฮะ save ร่างกายให้มีชีวิตรอดในวันที่มา
เดี๋ยวนะ มันมีท่ายากกว่าที่เคยทำไหม
มันมี
เพราะว่า
ท่ายากผมทำแว็บกับคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วคืออุ้มหนูขึ้นมา โคตรยากสำหรับผมเพราะว่ามันเราต้อง save ซึ่งกันและกันด้วยต้องไว้ใจซึ่งกันและกันด้วย
อ่า
อันนี้ก็จะมีเยอะเพราะว่ามันเป็น Crazy in Love
อันนี้ไม่แค่
มันก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรความใกล้ชิด touch my body อะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะว่าคราวที่เราก็พูดมานะพี่ซีถ้าคราวนี้มัน
ครั้งนี้หนูจับเฮียโยนไป
ถ้าการบอกพูดมันคืออะไรคะ
มันก็มีท่าเต้นคู่เยอะขึ้นดีกว่าครับผม
อ่า
มีเพลงอะไรที่พิเศษสำหรับแบบ
เพลงอะไรที่พิเศษจริงๆเราชอบ playlist list เพลงในคอนเสิร์ตนี้มากกว่าครั้งที่แล้วครับผมเรารู้สึกว่าเชื่อว่าเพลงทุกเพลงอ่ะ ทุกคนอ่ะรู้จักแล้วก็เป็นเพลงที่ส่วนตัวผมชอบด้วยหนูชอบด้วยแล้วก็เอามา mix มาร้องกันแล้วก็หาเพลงที่เข้ากับ part นั้นให้มันดูกลมกล่อมมากที่สุดด้วยครับอย่าง
มีแบบตอนที่เลือกเพลงคุยกัน เขาแบบว่าอยากได้สไตล์แบบ
ยากมากเลือกยากมากเพราะว่าบางเพลงที่เราอยากร้องมันดูไม่เข้ากับ part นั้น เราก็ต้องหา choice อื่นมาเพราะเพลงมันมีเป็นล้านล้านเพลงอ่ะมีทั้งไทยสากล ภาษาอื่นอีกอะไรเงี้ย
นี่คือเพลงมีกี่ภาษาในคอนเสิร์ตเนี้ยเตรียมไว้กี่แบบ
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
เพราะว่าเราที่พูดได้คือแบบว่า
แน่นอนมีภาษาไทย
ขอบคุณนะ
และภาษาอังกฤษ
มีภาษาอื่นอีกไหม
มีภาษา ก็ต้องรอติดตาม
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงคะ
จริงๆผมบอกว่าวันไหนว่างสามารถลงเรียนลงซ้อมเต้นให้ได้เลยเพราะว่า เรารู้สึกว่าอยากทำให้มันออกมา smooth ที่สุดเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราโฟกัสทำคอนทีมัน flashback ไปว่า เราต้องจำท่าเต้นมีเนื้อเพลงด้วยมีร้องด้วย blocking อีกหลายอย่างอะไรเงี้ยก็พยายามให้ผ่อนคลายมากที่สุด
ถ้าภาคเช้าเมื่อวาน แฟนๆแบบกำลังพยายามแบบเอ๊ะเท้าใครบ้างนะ เออ ใกล้ๆอะไรยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ในคอมเมนต์ก็มีคนเดาถูกบ้างเดาผิดบ้าง มีคนเชื่อมโยงว่าคนนั้นใส่แบบนั้นแต่ที่จริงไม่ใช่มันเป็นเรื่องบังเอิญก็มีอะไรอย่างเงี้ย
รองเท้าอาจจะเหมือนกัน
รองเท้าจะเหมือนกันเพราะว่ารองเท้าไม่ได้มีคู่เดียวในโลก ก็คิดในใจปุ๊บเทียบละคิดว่าใช่สิไม่ใช่
คืออันนี้เราเลือก ยืนยันว่ารองเท้าเซตนั้นคือเกรซรับเชิญของเรา
ไม่รู้
เขามาเป็นอะไรอ่ะเขามาเป็นแบบแพ็ครวมมาหรือว่าแยกๆกันมา
มีหลายแบบ
ทำไมถึงเลือกเซตนี้อ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงเลือกเกรซเซตนี้อ่ะ
ลองถามแล้วครับ
ใช่ใช่สอบถามเพื่อบุญ
ถ้าให้รวมนะ
ถ้าหลอกถามเธอก็ไม่รู้สิพี่ซี
ถ้าให้รวมค อนนี้เกต เกิน เอ๊ะนับยังไงดีอะ
ร้อย
ถ้าให้รวมจำนวนคนเกิน5คนไปแน่นอน
มันก็ห้าคนอยู่แล้วว่าอันนั้นมันก็เกินอยู่แล้ว อันนั้นเขามา อันนั้นคือเซตเดียวหรือว่ามาหลายเซต
แล้วคิดหรอว่าเท้าบางคนจะเป็นเท้าจริง เฮ้ยมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน เฮ้ยมาถ่ายเพิ่มเร็วมาถ่ายเพิ่มเร็ว
อ่ะคือเราหลอกเหรอวะเราสับขาหลอกเหรอ
ไม่รู้
ไป T-Pop ปะ
T-Pop ไหม ต้องถามหนู
ทำไมอ่ะ
เป็นเสาหลักสะโพกไหมคะ
อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
จะมีแบบว่ามาเป็นแบบแข่งกับพี่ซีมาแข่งกับหนูไหมมา battle กันเลย
ผมไม่คิดแข่งกับใครเลย ตอนนี้ผมแข่งกับตัวเองฮะแข่งกับตัวเอง
อ้าวเขาต้องหาคนที่แบบว่าสโพกแบบจะดุมาแข่ง battle เนี่ย
ผมหวังว่าจะมี
เฮ้ย เห็นยัง
เจอ guest คือเราอะซ้อมกับ guest ครบทุกองค์แล้วครับผม
ครบทุกวง
ครบทุกองค์หมายถึงว่าครบทุก guest แล้ว
อ๋อ
เราเจอหน้าเจอตากันครบแล้ว
แปลว่าแต่ละ part ก็มี guest แต่ละ part เงี้ยเหรอ
ก็ต้องใช่ครับผม ไม่มารวมกันปั้งเดียวหรอกฮะใช่
แล้วลูกล่ะคะลูก
ลู
โตนได้ขึ้น
กซน คลอดแล้ว
เออ จะได้เห็นในคอน
แต่เป็นคลอดเป็นภาพนิ่งอยู่ อาจจะได้เห็นตัวเป็นๆใช่
เสิร์ตจะได้เห็นเลยเซอร์ไพรส์เลย
ผมยังไม่เห็นเหมือนกัน
แต่ในคอนเสิร์ต
มีเตรียมไว้ part ไหนไหม part ไหน
อะไรนะครับ
part ไหนไหมคะสำหรับลูก
ผมคิดว่าน้องโซนน่าจะมาสัก part หนึ่งครับผม ไม่อาจจะเป็นแสดงโชว์คู่หนูไปทุกเพลงเลย น้องโซนกับนุนิว ส่วนเรานั่งดู
อ๋อแล้วเป็นความจะรู้
นะฮะ ไปไหมฮะฝากพี่ๆสื่อไปด้วยนะวันนั้น
อ่ะวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 25 ตุลาคมที่ Impact Arena ครับผมรับรองว่าใครที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตเราจะสนุกแน่นอนคุ้มค่าบัตรแน่นอนเพราะว่าคอนเสิร์ตเรา ไม่ใช่คอนเสิร์ตธรรมดาเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตวาไรตี้ครับผม มีครบรส
อ่ะ ยังซื้อบัตรได้ใช่ไหมหรือบัตร
ยังมีบัตรอยู่ครับผมบัตรออนไลน์แล้วก็มีบัตรสตรีมมิ่ง
หน่อย
อ๋อมีสตรีมมิ่งอ่ะโอเคค่ะ
ใช่
ขอโทษนะคะ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เกสใครให้ทาย
คะ
ขอ insert แบบเร็วเก็บ insert นะคะ
พี่ซีวันนี้หิวไหม
อะไรครับ
วันนี้หิวไหม
วันนี้หิวไหม วันนี้หิว เราซื้อหมูปิ้งมาแล้วก็ลืมกิน
อ่ะ
อ่ะถ่ายภาพนิ่ง
พี่ตูนคะเสร็จแล้วค่ะ